เรื่องที่ผ่านมา พริมพยายามไม่คิดอะไร แต่เรื่องเนี้ยพริมรับไม่ได้จริงๆ พริมจะแก้ไขทุกอย่างให้มันถูกต้อง ถึงมันจะทำให้พ่อเข้าคุกก็ตาม
ไอ้ลูกเวร ไอ้ลูกไม่รักดี เฮ้ยมันต้องเป็นลูกเลวเบอร์ไหนว่าจะจับพ่อตัวเองเข้าคุกเนี่ย แกนี่มัน
ช่วยยอมรับผิดสักครั้งแล้วขอโทษลูกบ้างไม่ได้เลยเหรอ แค่ขอให้ลูกช่วยโดยไม่ต้องด่าไม่ต้องทำร้ายลูกอะ แค่ครั้งเดียวทำไม่ได้เหรอคะ อย่าให้ลูกต้องผิดหวังหรืออายที่มีพ่อแม่แบบเราเลยนะคุณ
เออ ดี ดี เป็นบ้ากันหมดทั้งบ้านเลย เฮ้ ถ้ารู้ว่าเลี้ยงพวกแกแล้วมันไม่เชื่อเงี้ยฉันเลี้ยงหมาดีกว่าเว้ย